เป็นอีกหนึ่งคู่รักคนบันเทิงที่คบหากันมานานกว่า เจ็ด ปีแล้ว สำหรับคู่ของเวียร์ ศุกลวัฒน์ คณารศ และเบลล่า ราณีแคมเปน ยิ่งช่วงนี้ความหวานยิ่งถี่เพิ่มขึ้นทุกวันจนแฟนๆ นับวันรอข่าวดีของทั้งคู่ และเดี๋ยวนี้มักจะเห็นบ่อยๆว่า ทั้งคู่มักจะควงกันไปเที่ยวชมความงามตามธรรมชาติ ทั้งเดินป่าปีนเขาเที่ยวทะเล เรียกได้ว่าสารพัดกิจกรรม อย่างล่าสุด หนุ่มเวียร์ก็ได้พาสาวเบลล่าเที่ยวบ้านเกิดจังหวัดขอนแก่น ซึ่งหนุ่มเวียร์ก็ไม่วายอวดภาพคู่หวานๆกับแคปชั่นหยอดแฟนว่า ขอนแก่นบ้านเกิดฉัน กับคนพิเศษของฉัน แค่นี้ก็พอเพียง ปอลอผาเสียวโว้ยกับผาผึ้งสวยมาก ใช่ไหมอะบน แอทเบลล่า ฮ่าฮ่าฮ่า และที่น่ารักไปกว่านั้นสาวเบลล่าก็เข้ามาคอมเมนต์แซวทันทีว่า เอ๊ะ เดินไปตอนไหนนะ ขณะที่อ้ายเวียร์ก็รีบตอบกลับแก้ตัวทันทีว่า ฮ่าฮ่าฮ่า บ่ได้ไปเด้อเวลาบ่พอจ้า แต่คนที่เคยไปเขาว่างามแหละ เว้าตามเพิ่นซื่อๆ น่ารักไปอีก